นี่พี่น้อง ยายมินกลับมาถึงบ้านบ่ได้กินแกงเฮ็ดดอกค่ำแล้วพรุ่งนี้ต้องไปทำงานเนาะทำงานแต่เช้าลุงโทมัสก็ทำงาน ยายมินก็ทำงานก็เลยต้องมาย่างอันนี้กินในบ้าน เพราะว่าข้างนอกก็ค่ำแล้วพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นซูชินี่สีเหลืองพี่น้อง อันนี้ก็นี่ อันนี้ กระดูก กระดูกซี่โครงหมูอ่อน กระดูกอ่อนเหรอ ซี่โครงหมูอ่อนพี่น้องเออซี่โครงหมูอ่อนโอ้ยเรียกเป็นหนาเสียวเลยเนาะแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหมูเนาะพี่น้อง นี่ยายมินก็อยากกินแตงโมก็ผ่าแตงโม แล้วลุงโทมัสลุงโทมัสก็หิว <laughs> ยิ้มเป้ยอยู่ลุงโทมัส <laughs> จ้าพี่น้อง เป็นตากินบ่พี่น้อง ลุงโทมัสหิวเข่าวหลาย ยายมินพาไปเก็บเห็ด นี่นี่ หมูนี่อ่ายายมินมักเองพี่น้อง มักใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วหวาน เนาะ เหยาะชูรสลงไปหน่อยนึงใครบ่มักก็บ่เป็นไรใส่ ปาปริก้าอะไรก็ ปาปริก้าเนาะพี่น้อง ผงปาปริก้า แล้วก็พริกไทยดำ น้ำตาลหน่อยนึง เกลือ เนาะพี่น้องเนาะแค่นั้นแหละ แล้วก็มีผงกระเทียมนำพี่น้อง ผงกระเทียม อุ๊บ อย่าเฝ้าไป หมูยังมีวิญญาณอยู่กระโดดหนีจากไฟแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แน่ มามาเร็วๆเอาจานมา เสร็จแล้วพี่น้อง <laughs> อ่ะ นี่ เอาจานมาอีก ใครจะเอา ยายมินจะกินกระดูก นี่ อันนี้ของยายมิน อันนี้สุกแล้วอะ ลุงโทมัส ซูชินี่ ในสุก อันนี้ก็สุกแล้ว เนี่ย อันนี้ก็สุกอ่ะ โอ้ยร้อนนะ <laughs> หิวหลาย <laughs> ลุงโทมัสหิวค่ะพี่น้องเอ้ย งำแซ่บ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  ยายมินก็หิวแล้ว อันนี้มีแจ่วน้ำปลาร้าน้ำนี่ แจ่วน้ำปลาร้าพริก พริกป่นพี่น้องของยายมิน ใส่น้ำมะขามเปียก นี่ อุ้ยผ่อนไฟลง ผ่อนไฟลงจักหน่อย ยายมินเมื่อกี้ไปจับกล้องมาพี่น้อง นี่ น้ำแจ่วของยายมิน อืม อืม เป็นกระดูกอ่อน อืม กระดูกอ่อนพี่น้อง อืมจำแจ่ว กินกระดูกต้องกินมือเนาะแซ่บ อืม
Aber Julian konnte ja essen mit dem Fleisch.
Später vielleicht. พริกหมูไปน้ำพี่น้อง
Julian! Essen! Fertig wäre ich.
อืม
Verbrennen muss man wegtun. Fleisch.
เชื่อ อร่อยไหมซูชินี่
Mhm, mhm.
อร่อยเหรอ
Ja, das Fleisch musst du wegschneiden, ist schon schwarz hier.
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
Da, so ganz schwarz.
เอา ลุ้นกันนะผ่อนไฟเนาะ
Ja.
อ่ะ
Dein Pa- Peperoni musst du noch.
อืม
Paprika. Paprika.
ค่ะ อืม น้ำเจียวแซ่บแซ่บน้ำปลาร้าที่อันขวดเป็นขวดพี่น้อง น้ำปลาร้าที่เป็นขวดเนาะยายมินก็มาเติมมะนาวหน่อยนึงเติมอ่ะ น้ำมะขาม น้ำมะขาม พริกป่นข้าวคั่ว แซ่บพี่น้อง ไหนบอกลุงโทมัสบอกอร่อยชิมดิ อืม หวานอร่อย ซูชินี่เอามาเผาแซ่บ อืม อืม อ่ะคุณสา สอบแทะกระดูก
Sehr scharf oder ein bisschen scharf?
จับ เผ็ดเผ็ด อร่อยไหม อืมพี่น้องดู นี่ กระดูกอ่อน นี่ นี่น้ำจิ้ม อืมแบบ แซ่บแซ่บ กระดูกอ่อน นี่
Ist der Julian beim Baden oder was?
อืมอืม เรียกลูกกินข้าว สงสัยลูกไปอาบน้ำอยู่ พี่น้อง นู่น จับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
อ้าวนิ้วมือเดียว